จะว่าไปแล้วเนี่ย ปืนผมผมมันก็ดูรวยน่าดูเลยนะครับเนี่ย <laughs> เอาละครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับอยู่กับบัสไตรนะครับอยู่กับ Wine ทู เค นะครับผมก็ไปโดดกันเลยนะครับเล่นเป็นทีมนะครับ โอเค โคตรหัวเสียเลยนะครับผมขึ้น rank Legend แล้วแต่ว่าโดด แต่ก็กลับมาอยู่ที่ Master เหมือนเดิมนะครับโคตรโคตรน่าเสียดายนะครับ ก็ เล่นไปแล้วมันมันแพ้นะแต่ก็ต้องทำใจยอมรับในความจริงนะครับในว่าเราไม่ได้แบกเพื่อนนะเพื่อนแบกเรานะครับ <laughs> โอเคครับตอนนี้ก็จะไปเล่นยังไงผลจะมาเป็นยังไงก็ มีมีดแล้วนะครับโคตรเท่เลยอ้าวไม่ใช่เหรอ จะโดนไปอีกยี่สิบวิอย่างนานเลยอ่ะ เสียงปืนมันเยอะจังเลยไปข้างนอกดีกว่า สไลด์ จะโดนไปอีกสิบวิ ไปไกลได้แค่ไหนเนี่ย โอ้นี่ไม่เอาทั้งแมปเลยดีกว่ามันไม่มีเกาะเล็กหรอครับมันน่าจะไม่มีเกาะเล็กนะ มาแล้ว เฮ้ยทรนงก็มากับไอ้บอดแดงกันเหรอทรนงใส่หนวดเจ็ดแค่ ใส่หนวดกันเลยดูแก่ดีนะ ว่าแต่เราลงไหนครับเนี่ย นะครับแล้วแต่หัวโดนะหัวโดคือไอ้มดแดงนะครับ พาราเนสพาราเนสอะไรสักอย่างชื่ออะไรวะน่ะ พร้อมแล้วก็โดดเลยนะ เอาใครโดดวะ ออกไปแล้ว โอเวอร์คอล <laughs> ลงตรงนี้เหรอ โอเคได้ พี่จัดให้เลยน้อง โอ้โหลงมันกันเยอะเลยนะน่ะ ลงเยอะนะน่ะ ลงหลุมเลยกู มีคนลงหลุมแล้ว เฮ้ยกระโดดกลางร่ม ใครยิงวะใครยิง ไปก่อนไปเอาปืนก่อนไปเอาปืนก่อน ขอปืนหน่อย มันเก็บปืนไปแล้วสวยแล้ว
The safe zone has been redefined.
Enemy here.
โอ้ยมาสองคน
I'm down, but I'll fight on.
อ้าอย่าฆ่ากู เอ้ย เอ้
Get lost or get killed.
ย เอาชี้เลย ต้องโดดใหม่ เปลี่ยนที่สิครับรออะไรล่ะ เฮ้ยเนาะ ทำไมเพื่อนมันไม่ตายกันวะ <laughs> ทำไมกูตายคนเดียวอ่ะ เฮ้ยไม่ได้ไงนี้ แบบนี้ก็ได้เหรอ แปลกๆ กระสุนปืนกลหนักโอเค sniper rifle ไม่น่าใช้เท่าไหร่นะ มีใครฟาร์มใช่ป่ะ กระสุนปืนอ่า เอ เค นะครับ ลูกโม่สวยงาม เมื่อกี้อะไรอะระเบิดควันโอเค โอเค ปืนสกานะครับ เปลี่ยนปืนสกาก่อน เฮ้ย ไม่เอา เอ เค มันลั่นช้านะฮะ สกามันเบี้ยวส่วนสกาก็เบี้ยวโอ้โหมีแต่ปืนไม่ดีทั้งนั้นเลยเนี่ย รอของ supply ผมมาก่อนนะครับปืนผมมันตรงนะครับ ปืนแต่งนะ <laughs> โอเคเลื่อนเลื่อนขั้นก่อนนิดนึงเลื่อนเกาะเลื่อนเกาะ เพื่อนอยู่ตรงนู้นเนี่ย เรามาทำอะไรที่นี่ครับเนี่ย นะครับ ได้ข่าวว่าตายก่อนเพื่อนเลยนะฮะมาแล้วครับ supply อยู่ในขอบวงพอดี อาจจะเป๊ะขนาดนี้ medkit ระเบิด อัปเกรดเกาะแล้วก็เงิน เงินเราแปดพันแล้ว ทีนี้ก็ไปเอา supply ครับ supply เรามาแล้ว เอากระโดดไม่ได้ กระโดดไม่ติด มันติดคือ ตรงนี้ก็มีไฟฟาร์มโอเคสวยงามพระเจ้าค่ะ เอารถก่อนเลยครับไปเอารถก่อนนะฮะใช้รถนะครับให้เป็นประโยชน์นะครับ จะได้ไปเอาปืนเราสักทีเอาปืนเราก่อน อ่ะให้เกิดนะครับเงินเยอะนะครับ ให้เพื่อนเกิดให้เพื่อนเกิด เงินนี้สำคัญนะครับเกมนี้ ไม่มีเงินก็ไม่ได้นะครับ ท้ายเกมแล้วเพื่อนตายตายสามารถให้เพื่อนเกิดได้นะครับเพื่อนขอความช่วยเหลือนะครับ ถึงกล่องแล้วว่ะ มีกล่องคนอื่นด้วยกล่องตี้อื่นนะครับ มาแล้วโอเค อาร์ พี จี มาวะ นี่ปืนสีทองเดี๋ยว อาร์ พี จี เหรอ ไม่เอา นะครับฝังใจกับ อาร์ พี จี มานานแล้วมันมากพอแล้วนะครับ ยิงใครไม่โดนเลยผมลองยิงแล้วนะครับเลือดเลือดเลือดลดครึ่งเดียวเองนะครับ อาร์ พี จี นะฮะลองยิงมาแล้วนะครับไม่ตายในนัดเดียวนะครับโคตรเซ็งเลยว่ะ นะฮะเพื่อนอยู่ไหนเนี่ย อ๋อเพื่อนก็มาเอาสะพายนะครับ ไหน เดี๋ยวฟันซะหรอก
Head to the target.
เพื่อนตายตรงนั้นว่ะ
Enemy hit. Wait!
มันเห็นเราแล้วน่ะ
Come to my defense, Ice Wall.
ตรงนี้หนึ่งคน ตรงนี้หนึ่งคน เอ๊ะเมื่อกี้เห็นคน คนตรงนั้น คนตรงนั้น คนอยู่ตรงนั้น ไม่เจอคนเหรอ พี่เห็นคนวิ่งมาแถวนี้เนี่ย เห็นคนนะครับเมื่อกี้ เอาไปไหนกันหมดแล้ววะ เพื่อนน็อกได้หนึ่งครับ ด้านล่างเหรอ น่าจะเคลียร์แล้วนะครับ
Enemy hit. Wait for me to reload.
สวย
Using bandage.
เพื่อนบอกว่าศัตรูอยู่ด้านบนนี่ ไม่เห็นมีใครเลย โกหกกันนี่หว่า โอเค ยังไงต่อกันดีแล้วลูกพี่ เอ๊ะ โอ้ frame rate ยัง drop เลย จะ drop ไปไหนใน frame rate เออ
The safe zone has been redefined.
วงบีบไปทางนี้เข้าไปในวงในก่อน ต้องเปลี่ยนที่แล้วแหละ มันต้องเปลี่ยนที่ เปลี่ยนที่แน่ไม่ได้นะเนี่ย โอเค ตรงไปครับ ตรงไป ดูก่อนเผื่อมีให้ฟาร์มกลางระหว่างทาง มีป่ะ ข้างหน้านี้กันเหรอ โอเคเห็นละ เดี๋ยวฟาร์มเอาเกาะม่วงก่อนนะครับขอฟาร์มเอาเกาะม่วงก่อนนะโอ้โหแล้วกล่องใครมาอยู่นี่เต็มเลยวะเนี่ย ปืนมันเท่ซะจริง
Wait for me to reload.
ม่วงแล้วเกาะม่วงแล้วโอเค
Using
Taking fire! Protection barrier. Enemy spotted!
Enemy hit.
สวย
Wait for me to reload.
Using a bandage.
วงน่าจะบีบมาเมืองนี้หรือเปล่า น่าจะ
Enemy spotted!
ขึ้นดาว ตายซ้ำเราดาวอยู่นู่นเนี่ยตั้งไกลไปทำไมนู่น เงินก็ไม่ค่อยมี ไม่มีเงิน ไปก่อนไปก่อนจังหวะนี้ไปก่อน รีบไปก่อนเดี๋ยวท้องเสีย มีคนไหม ไม่มีนะ โอเคไม่มีครับ ตามเพื่อนไปก่อน เดี๋ยวก็ตายอีกนะครับ ยึบยึบสไลด์ลื่น
Enemy spotted!
Enemy hit.
เก็บแล้วเหรอ เฮ้ยอยู่นู่นอยู่นู่น
Taking fire! Enemy spotted! I'm down!
The safe zone has been redefined. Enemy here. Wait for me to reload. Enemy here.
Using a medic pack.
Taking hit.
โอ้ย
Watch out.
ช่วยด้วย อ้า วิ่งมาเก็บหลังเลยอ่ะ ผมซูมแล้วยิงไม่ออกยิง <laughs> ปืนยิงไม่ออกบ้าเอ้ย อะไรจะขนาดนั้นวะเนี่ย มีใครมีเงินไหมไม่มีใครเลย เพื่อเราจะเคลียร์ได้หรือเปล่าเราจะเคลียร์ได้หรือเปล่า ทำต้องสามตัวเนี่ย น่าจะเก็บเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยดี กล่องลงอีกแล้วอ่ะ
The safe zone is shifting.
เงินมีเท่าไหร่อ่ะมีสองพันเก้าโอเค
Enemy hit.
ไปเอากล่องก่อนแล้วกัน ไปเอาศพหรือว่าศพดีวะ ศพดีกว่าวะ เพื่อนดาวเพื่อนดาวเพื่อนดาว ไม่มีใครมาเก็บศพเราเลยครับดีมาก ดีมากแต่ลงไม่โดดลงไม่โดน ให้ถูกจุดให้ถูกจุดหนู โอ้มันเอาปืนเราไป สวยเลยครับ
Weapon here.
ใครตรงนี้วะ เห็นนะเห็นนะเห็นนะ
Watch out for grenade. Enemy hit.
โอเคสวย วงบีบครับไปก่อนไปก่อน
Using a bandage.
มีตี้หนึ่งว่ะ
Enemy here.
Enemy spotted.
นึกมาดาวทำไมนะนะ
Enemy spotted.
Enemy here. Wait for me to reload.
ดาวหมดดาวหมดดาวหมด เอากล่องไม่มีแล้ว
Using a bandage.
Defensive turret activated. Enemy hit.
Taking hit, I'm down.
โอ้ยกูมองไม่เห็นนึกว่าเพื่อนกู
But I'll fight on.
เออช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อย
Mega kill!
ไม่ช่วยกูเลยเหรอ โอเค กูตายก็ได้วะ อือ มันเงินเยอะนะครับ เกิดให้กูเกิดดิกูเกิดเออ ยื้อให้เหลือตี้เท่าไหร่เหลือห้าเหลือสี่ เหลือสี่
Enemy spotted. Enemy hit.
มาตรงนี้ที่เดิมที่เดิมเลย จุดยื้อนะครับปืนไม่มีแล้วนะฮะ มีคนอยู่นะครับ
Enemy here. I'm down,
โอ้ ยมัน
but I'll fight on.
มันปืนลูกไฟไม่ใช่ Desert Eagle หรือเปล่าวะเออ โอ้โห Desert ว่ะอืมกูว่าแล้วไม่ยิงกูตายเร็วอย่างเร็วเลยอ่ะ ยังไงดีจังหวะนี้เพื่อน สองคนท้ายให้รอดให้รอดให้รอด เข้าวงก่อนเข้าวงก่อน สวยงามสวยงาม ยิงมันเอา supply ดิ มันยิงไม่โดนเหรอ เอา สามทีมสามทีม มันอยู่ข้างๆมึงอ่ะมึงไม่เห็นเหรอ <laughs> เอาเราไม่เข้าวงฮัลโหลเพื่อน เอาเดี๋ยว ที่หนึ่งเฉยเลย <laughs> ที่หนึ่งเฉยเลยอ่ะ โอเคเราเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ